สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวย และถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน วันนี้คลิปนี้มัดรวมกันหลายสำนักเลยนะคะอ่ามาดูกันเลยสี่ตัวแตกและสามตัวแตกแตกอย่างไรต้องมาติดตามกันดูนะคะ งวดที่ผ่านมาเขาเรียกว่าอ่า เอฟ ซี ได้เขาเรียกว่า เฉียดแสน ไม่ใช่แสนสิ เกือบเขาเรียกว่าเฉียดล้าน เฉียดล้านไม่ใช่ว่าเขาไม่จ่าย เราต้องซื้อหลายๆทาง อย่าซื้อทางเดียวเพราะมันอันตรายนะคะ อันนี้ก็แจ้งไว้เลยว่าอันตรายถ้าทางเดียว ต้องซื้อหลายๆทางนะคะ เอามาดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคำว่าแตกแตกอย่างไร ต้องมาดูติดตามกันไว้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นก็มาดูกันนะคะ ส่วนท่านที่เห็นอยู่แล้วก็น่าจะพอทราบนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หลวงพี่แขกนะคะ หลวงพี่แขกลาวพัฒนา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาปี หกแปด งวดที่ผ่านมาให้ไว้ที่เลขห้ากับเลขสาม รูดห้ากับสามนะคะ จับคู่ให้ เขาเรียกน้อยหางแต่แตกจริง จับคู่ให้สามห้า คือสามห้ามาตรงตรงล่างและเก้าศูนย์มาเก้าศูนย์เขาเรียกให้เก้าศูนย์แต่มาศูนย์เก้าบน สามตัวแตกก็ไม่พอเขาเรียกสี่ตัวแตก ถ้าสี่ตัวแตกตัดเล่นก็ต้องแตกสามตัวและสองตัวแตกบนล่างด้วย สามห้าศูนย์เก้า พ่อหลวงพี่แขกให้ไว้ เก้าศูนย์สามห้า แต่แอดพยายามบอกแล้วว่าจับสามห้าแบบนี้ จับทุก เขาเรียกทุกคู่เป็นสามห้าต้องเป็นตัวเน้นแน่ๆ เน้นจริงๆ สามห้า และเก้าศูนย์เข้าสองตัวเด้งบนล่างแล้วก็สามตัวแตกสี่ตัวแตกเพราะเลขสี่ตัวเราต้องไปบินกันอ่ะมาดูของใหม่กันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลาวพัฒนาหลวงพี่แขกไม่ต้องเอ่อเขาเรียกปล่อยต่อไม่ต้องรอนะคะ ให้วิ่งรูดแปดกับห้า แปดกับห้าจับคู่ให้แปดห้า สามหก เก้าห้า และห้าเจ็ดน้อยหางนะคะ แล้วก็สามตัวสามชุด ห้าสามหก แปดสามหก และเจ็ดสามหก เน้นๆแบบนี้ก็คือสามหกนะคะ เท่าที่ดูก็เน้นไปที่สามหก และแปดห้านะคะสี่ตัวหางเดียว แปดห้า สามหก แปดห้า สามหก ชอบไหมคะ เอาแคปหน้าจอได้เลยสำหรับท่านที่ชื่นชอบ อ้าว แคปหน้าจอไว้ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แอดอยากจะบอกนิดนึงนะคะ การที่ตัวเลขแตก สามสี่ ตัว แตก สามสี่ ตัวหลักๆแล้วตัวเลขอีกครั้งชอบหลุด หลุดหรือมาก็ตอบไม่ได้บางครั้งก็มาอีกบางครั้งก็หลุดไปคนละทางพิจารณาดูเอานะคะอันนี้แอดไม่ได้บังคับหรือว่าแนะนำแต่อย่างใดแต่อันนี้เราพูดคุยกันก่อนตัวเลขออกว่า ถ้าแตกเต็มๆแล้วระวังนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาแตกแล้วไปทุ่มเอาหมดเป๋าหมดตัวเลยไม่ได้นะคะเผื่อไว้ด้วยนะคะ เอามาตามกันต่อนะคะ ถ้าเกิดไม่ออกมาเดี๋ยวจะมาด่าแอดเนาะก็คือคุยกันให้ฟังแต่ถ้าถูกมาถ้าตัวเลขเข้าก็มาด่าแอดอีกเพราะฉะนั้นพิจารณาดูเองนะอย่ามาด่านะว่า บอกให้ซื้อน้อยบอกให้ซื้อมากแบบนี้นะคะ ตามกันต่อนะคะ ปู่รวยปู่รวยของเก่าให้ไว้ของเก่าหลุดไปนะคะปกติปู่รวยหลุดยากมากหลุดยากแต่มาเอ่อเขาเรียกว่าหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วยิ่งต้องตาม หลุดแล้วยิ่งต้องตามนะคะปู่รวยยี่สิบตุลาปีหกแปดให้ไว้ เก้ากับหนึ่งวิ่งกับรูดเก้ากับหนึ่งจับคู่ให้เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดนะคะอ้าวสี่ตัวสองชุดเก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าสาม เก้าเจ็ด สามตัวหกเก้าเจ็ดและสามเก้าเจ็ดแคปหน้าจอได้เลยนะคะปกติปู่รวยปู่ไข่ปู่สีจับตามองเข้าทุกงวดเลยอันนี้ ใครที่ตามอยู่จะรู้จริงๆว่าเข้าเอาชอบก็ติดไว้นะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแอดอยากจะบอกอีกครั้งว่าตัวเลขลาวพัฒนาแอดเน้นลงที่ถุงทองพารวยส่วนถุงทองชาแนลเน้นลงตัวเลขรัฐบาลไทยบางครั้งแอดก็เอามาลงลาวพัฒนาให้ไว้ทั้งสองช่องแล้วก็ไทยทั้งสองช่องก็ลองติดตามดูแต่ว่าลาวส่วนใหญ่ลงที่ ถุงทองพารวยนะคะแล้วท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มก็ทักทายทาง คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเพราะว่าตัวสายด่วนถ้าสายด่วนจริงๆแล้วมาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มมาช้าเลขจะแม่นตรงนั้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใดสนใจก็เข้ากลุ่มฟรีนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่เข้าก็ดูทาง YouTube สายด่วนจะมีลงให้บางครั้งถ้าตัวเลขมาเร็วแอดก็ลงให้ได้นะคะอาปู่สีของเก่าให้ไว้นะคะเลขหนึ่งกับเลขสามเข้าไปที่เลขสามจับคู่ให้สามห้าตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับเลยเอาของใหม่นะคะปู่สีลาวพัฒนายี่สิบตุลาปีหกแปดวิ่งรูดหกกับแปดเลขหกกับแปดจับคู่ให้หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกและหกเจ็ด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก และแปดเจ็ด สี่ตัวสองชุด แปดห้าหกสาม และหกสี่หกสาม สามตัวสองชุด ห้าหกสาม และสี่หกสาม ถ้าแบบนี้เน้นหกสามใช่ไหมคะ ถ้าแบบนี้เน้นหกสามนะคะ แต่ท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นไม่ชอบก็ผ่าน ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาตามกันต่อนะคะ หลายอาจารย์หลายสำนักนะคะ ตามกันต่อปู่แสวงนะคะ ปู่แสวงก่อนหน้านี้ก็เข้าบ่อยมากนะคะ ก่อนหน้านี้เข้าบ่อยมาก อ่า ก่อนหน้านี้หลุดไปนะคะ หลุดไปไม่เป็นไรตามของใหม่นะคะ ปู่แสวง ของใหม่ลาวพัฒนาวิ่งกับรูดนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะ ของปู่แสวง หนึ่งกับสี่จับคู่ให้ เลขวินหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกเป็นแค่เลขสามตัวเองนะคะ เอาไปวินเอา แล้วก็สามตัวหนึ่งหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งสี่หรือหนึ่งสี่หกแอดอยากจะแทรกจังเลยสี่หนึ่งสี่ห้า ตรงกลางนะคะ ชอบมาเพราะเลขข้ามแบบนี้ชอบมานะคะหนึ่งสี่ห้าติดไว้สักนิดอันนี้แอดเขียนเองนะคะสองตัวเน้นคือสีแดงก็คือหนึ่งสี่ สี่หก หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง และสี่สี่ สี่ห้า และสี่สาม อย่าลืมติดหนึ่งห้าไว้สักหน่อยเพราะปกติมาแบบนี้ตัวเลขปู่แสวงนะคะ อ้าวชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่าน ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแคปหน้าจอเอานะคะ มาตามต่อนะคะ ปู่ตาไฟเขาเรียกปู่ตาไฟนะคะ ของเขาให้ไว้เลขแปดกับเลขเก้า แปดกับเก้าเข้าจับคู่ให้ศูนย์แปดเก้ามาศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ มาศูนย์เก้าเข้าไปที่ศูนย์เก้ามาตามของใหม่นะคะ ของใหม่ให้ไว้ลาวพัฒนานะคะ ให้ไว้ลาวพัฒนา ยี่สิบ ตุลาปีหกแปด ให้ไว้วิ่งกับรูดนะคะสามกับศูนย์ สามกับศูนย์จับคู่ให้เลขวินนะคะหนึ่งห้าสามศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าสามศูนย์เจ็ด เอาไปวินเอานะคะสามตัวหนึ่งสามห้า ห้าสามศูนย์และสามศูนย์เจ็ด สองตัว สามห้า สามศูนย์ ศูนย์เจ็ด และสามเจ็ดนะคะแล้วก็รองไปที่ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด หนึ่งห้า และหนึ่งสามลาวพัฒนา ยี่สิบ ตุลาปีหกแปดนะคะปู่ตาไฟนะคะเอามาตามกันต่อปู่ไข่นะคะปู่ไข่ปังขนาดไหนมาดูเลยนะคะปู่ไข่ลาวพัฒนา สิบเจ็ด ตุลาปีหกแปดปู่ไข่ให้ไว้สี่กับห้าอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วมีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสี่ยงสูงนะคะเมื่อลงทุนพิจารณาทุกตัวเลขปู่ไข่ให้เลขสี่กับเลขห้าจับคู่ให้ห้าสามมาสามห้าล่างนะคะไม่พลาดไม่หลุดมาตามของใหม่ลาวพัฒนา ยี่สิบ ตุลาปีหกแปดปู่ไข่ให้ไว้แปดกับเก้าเลขแปดกับเลขเก้าจับคู่ให้ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และเก้าเจ็ด สี่ตัว แปดสาม เก้าสาม และแปดเจ็ด เก้าเจ็ด สามตัว สามเก้าสาม และเจ็ดเก้าเจ็ด เลขจะหามหรือเปล่าแบบนี้ติดหามไว้สักนิดหนึ่งนะคะชอบก็ติดไว้แคปหน้าจอได้เลย แอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะมีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่านอย่าลืมนะคะแอดก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนทุกสำนักที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านสายด่วนอย่าลืมนะคะคลิปถัดไปจะเป็นตัวเลขอีกชุดหนึ่งก็คืออาจารย์พัฒอาจารย์แม่อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์โยอาจารย์ยอดบุรีรัมย์อาจารย์สายทานมาดูสามตัวแตกและสุดสี่ตัวแตกอีกชุดนะคะแตกอีกชุดสองอาจารย์หนักๆเลยเขาเรียกแตกทั้งสามตัวและสี่ตัวแตกนะคะติดตามรอคลิปถัดไปแอดจะมาลงให้นะคะเนื่องจากว่าชุดนี้ชุดแรกหมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นรอติดตามชุดถัดไปแอดอยากให้ถูกทุกๆท่านเลยนะคะทุกท่านมีความหวังเขาเรียกว่าเข้ามาอยู่จุดนี้มีความหวังว่าจะถูกกับตัวเลขจะได้เงินมีเขาเรียกว่าลุ้นเสี่ยงเพื่ออยากได้เงินแอดก็อยากให้ถูกมากๆเลยขอให้ทุกท่านได้รับโชครับทรัพย์ขอให้มีเฮไปพร้อมๆกันนะคะจะได้ปลดหนี้ปลดสินคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ